สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงการ ย้ายของดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยก็จะย้ายจากราศีกันมาอยู่ที่ ราศีตุล จะอยู่จนถึงราศีตุลวันที่ สิบหก ตุลา ก็จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ดาวศุกร์เป็นเกษตรด้วย แล้วก็ตำแหน่ง อีกตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นพินทุบาท พินทุบาทคือ เขาเรียกว่า มามีความกังวลใจ มีความร้อนอกร้อนใจเกิดขึ้นในเรื่องอะไร ก็มาดูกันว่าชาวราศีเมษเองอะดาวศุกร์คุณเป็นเรื่องของการเงินกับเรื่อง คู่ครอง รวมถึงหุ้นส่วนหรือการ connection ต่างๆก็ได้นะ มันมองได้หลายมุมนะคะ ก็ต้องไป ปรับเอาตามหน้างานของแต่ละคนนะ คือคุณเนี่ยจะให้คู่ครองช่วยดูแลจัดการเรื่องทรัพย์สินให้ตัวคุณอย่างเช่น คุณสั่งซื้อของออนไลน์ไว้ตัวคุณไม่อยู่ คุณก็สั่งให้สามีคุณจ่ายเงินให้เก็บของให้ก็ได้อย่างนี้นะ หรือบางคนเนี่ยจะช่วยเหลือคู่ครองคุณเรื่องการเงิน หรือ ญาติของคู่ครองคุณเองก็ได้ บางคนก็จะหมดไปกับเพศตรงข้าม อันเนี้ยถ้าในพื้นชะตาเดิมของคุณ ใครเป็นผู้ประเภทสายเปย์ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีความ เรียกว่า เรื่องเรื่องของความรักคู่ของคุณอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจ ไม่ค่อยสบายก็ได้ ที่ไม่ค่อยสบายก็ต้องมองในเรื่องของอะไรอ่ะ อืม อ่า เรื่องของก้น ก้นกบ มดลูก ต่อมลูกหมาก อาจจะมีความกังวลใจตรงเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ แต่ทีนี้ ถ้าเรามองใน คนที่คนโสดเนี่ย ความรักคุณเนี่ย เป็นเป็นพินทุบาทอย่างเงี้ย คุณบางคนก็อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของความรักเกิดการหึงหวงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ที่ใจน้อยกันงอนกันขึ้นอะไรประมาณนี้ คือก็ต้องดูตามหน้างาน แต่ทีนี้ คนโสดอ่ะจะเจอคนที่มีเงินนะ กระดุมพระคือเงิน เงินนี่คือว่า อาจจะ มีฐานะหน่อยอ่ะ ถึงไม่เป็นเศรษฐ ไม่ใช่ เป็นเศรษฐีก็จะเป็นคนที่มีฐานะ อาจจะเป็นคนที่ มี โรคประจำโรคประจำตัวนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะ เขามีความเป็นพินทุบาทเนี่ย มันก็มีจุดเสียอยู่ อันนี้ก็คือของแต่ละคนนะ ว่า จะเจอกันจากไหน อาจจะเป็นเจอจากการ ประสานงาน การ connection ต่างๆ หรือจากหุ้นส่วนคุณเองก็ได้ อันนี้นะของคนโสดนะคะ อันนี้คือก็เป็นเรื่องอย่างนี้ เพราะว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยก็หมายถึงเรื่องความรักก็ได้เหมือนกัน เนี่ยอันนี้คือก็ต้องดูแต่ละคนกันไปนะว่าเป็นยังไงเรื่องความรัก เอ่อก็เลยมองว่า ถ้าอย่างเรื่องของความรักเนี่ย เรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องของความละเอียดละเอียดอ่อนนะ ก็ต้องดูกันให้ดีๆสำหรับคนที่อยากจะใช้ชีวิตคู่ใช้ระยะเวลาในการดูหน่อยจะได้ไม่พบปัญหาที่ ผิดหวังในเรื่องความรักอันนี้คือฝากไว้ด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอย่างดาวศุกร์เป็นพินทุบาทเนี่ย คุณก็ต้องดูว่าผู้ชายคนที่เจอเนี่ยเป็นคนแบบไหนมี ใครแล้วหรือยัง อ่า เป็นอะไรอ่ะ มีตำหนิไหมเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายไหมอ่าแล้วเขาเลิกของคนเก่าแล้วหรือยังดูกันให้ดีๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอาจจะมีปัญหาได้ตามภายหลังนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของที่ดาวศุกร์ย้ายเนาะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามากด ชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ